ครับอยากให้ใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขแล้วโอเชื่อว่าเราจะเป็นคนหล่อเท่ที่มีความสุขได้อย่างจริงจังครับผม โออยากจะให้เปลี่ยนความคิดว่ายาเสพติดผมว่ามันไม่ใช่ความสุขที่ยั่งยืนแต่ถ้าเราหาสิ่งที่สร้างสรรค์ทำให้เรามีความเชี่ยวชาญใหม่ๆเกิดขึ้นหากิจกรรมอย่างอื่นที่สามารถช่วยเราได้ที่เราไม่ต้องไปพึ่งยาเสพติดครับโอว่ามันเป็นทางออกที่ยั่งยืนแล้วก็น่าจะตอบโจทย์ได้ดีที่สุด
เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่เคยผิดพลาดมาแล้วได้ แต่เราสามารถเก็บสิ่งที่สำคัญ เอาไว้มาเป็นบทเรียน ย้ำตัวเองอยู่เสมอทำสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้าง และให้โอกาสกับตัวเองค่ะ เจี๊ยบเจอคนหลายคนที่ต้องเสียชีวิตจากยาเสพติด แต่ว่ามันไม่ได้จบแค่เขาสิคะเขายังมีคนข้างหลังที่รักเขาที่พร้อมจะให้โอกาสเขาเสมอ แต่เขาไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดเหล่านั้นได้แล้ว เพราะยาเสพติดนั้นทำให้เขาเสียชีวิตไป แต่ถ้าวันนี้นะคะคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แก้ปัญหาให้ได้ สิ่งหนึ่งที่คุณเริ่มทำได้วันนี้ก็คือ คุณเดินออกมาจากยาเสพติดค่ะ
ผมคิดว่าโอกาสที่ผมได้รับจากสังคมเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลยครับทำให้ผมสามารถได้กลับมาต่อเติมความฝันของผมอีกครั้งหนึ่งครับ ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองนะครับแม้อดีตของเราที่ผ่านมามันจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้ถ้าเราตั้งใจจริงในการปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับทุกสิ่งนะครับสามารถเกิดขึ้นได้แน่นอนครับผมมาเปลี่ยนแปลงทำสิ่งดีๆร่วมกันครับ
เราควรคิดให้ดีนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจเลือก เพราะว่าบางทีเราเลือกไปแล้ว มันไม่สามารถกลับมาแก้ไขได้ครับ
เข้าใจว่าปัญหาหนึ่งปัญหาไม่ใช่ปัญหาทุกอย่างของชีวิตเรา เราสามารถสร้างสิ่งดีๆได้ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้ ทุกวันเป็นวันใหม่ของเราเสมอฮะ
การเลือกเพื่อนที่ดีครับจะเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ช่วยดึงศักยภาพของเราออกมาได้และทำให้เราประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าครับ
พูดแต่สิ่งดีๆนะครับมอบแต่สิ่งดีๆให้กันครับเพื่อเป็นพลังบวกให้แก่กันและกันได้เพื่อที่จะได้ฝ่าฟันปัญหาไปด้วยกันครับ
เมื่อเราเจอปัญหาได้แต่ผมเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ เลือกที่จะสู้กับมัน แก้ปัญหา และไม่ยอมให้มันมาบั่นทอนชีวิตเราไปเรื่อยๆ ก็อยากให้ทุกคนในสังคมนะครับ ร่วมมือกันจับมือกันพิชิตปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากประเทศชาติของเราและจากโลกนี้นะครับ ร่วมให้โอกาสกับคนที่ติดยาเสพติดอยู่ ให้เขามีกำลังใจและกลับมาเป็นคนดีในสังคมครับ
เราอาจจะคิดว่าชีวิตของเราไม่สมบูรณ์แบบ ก็เลยพยายามที่จะหาสิ่งต่างๆ มาช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป จนบางครั้งเราอาจจะลืมไปว่า ตัวเราเองนี่แหละที่มีคุณค่าที่จะช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตเราได้ การแก้ปัญหาโดยใช้ยาเสพติดเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย บางคนอาจจะติดยาเสพติดเพราะตามเพื่อน อยากได้รับการยอมรับมันก็คิดได้นะครับ แต่ว่ามันผิดแล้วก็อันตรายมากๆครับ